โอ้ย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 จะคิวเด็ก ไม่จีนจะคิวเด็ก
ไล่ข้างหลังมันด้วยดิ
ลายยังไงอะ
เอาว่าเอาว่า
<laughs> โอ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้พวกผมจะมาเล่นเกมทายภาพกัน จะหัวเราะทำส้นตีนเลยครับ <laughs> หัวเราะทำส้นตีนเลยครับ <laughs> โอเคฮะ อันนี้พวกผมก็มากับเพื่อนนะ ก็โอเคเริ่มเลยดีกว่าโอ้ผมก็เข้ามาแล้วตอนส้นตีนเลยเนี่ย
หมู
มันคืออะไร
หมู
<laughs> มันคืออย่างอะเสือหรือเปล่าวะ
หมู
อ๋อ
เฮ้ยเกือบถูกแล้ว
ไม่กระดูก
อ้าเกิดโคตรเหมือนเลยวะโคตรเหมือนเลยวะเกิด <laughs> เหมือนมาก ยอดว่ะเอายังไงฮะคุณลาวฮะแมวป่านะฮะ <laughs> อันนี้เพื่อนผมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะไว้แล้วกัน
มันเชื่อมันอีกอย่างมันนำยำนัดถูด
โอ้ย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 จะคิวเด็ก ไม่จีนจะคิวเด็ก มันคือเสือชีต้านะฮะ
ควายดูยังไงเป็นควายไหมอ่ะ
<laughs>
เอ๊ะดูดูคำตอบก่อนดูคำตอบก่อนหนูปุ๊ก
โอ้โหหนู
<laughs> ดูหนูปุ๊ก
วาดหัว แล้วก็ นะ
ไม่คนไม่ขีด
แมวแน่นอนครับแมวแน่นอน
แล้วก็สมมติ
ไก่ไก่ไก่เอ้ยไม่ใช่
มันคืออะไร ฮะ
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไข่มันหวานเนี่ย
คืออะไรวะเนี่ย
กาย
แต่ว่าอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไม่มีไก่เคียง
ความสุขนี่
เนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือศิลปะอันยอดเยี่ยม มันคือศิลปะอันยอดเยี่ยม
ใช่ฮะ โหมีไข่ใหญ่ด้วยแฮะ
ไข่ มันคืออะไรอ่ะ
นารูโตะครับนารูโตะ
แล้วก็สายกีตาร์
อ๋อ
นะ
ใช่ปะวะ
นี่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ว่ะ
ฮะลอง
ก็
ร้องเพลงก็ไม่ใช่
อ้าว
แล้วใครมาเขียนไข่วะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
<laughs> การแสดงเหรอ
วงการ
การลุงตู่
ไม่ใช่ มันคืออะไร
นักแต่งเพลงไง
นักแต่งเพลงอย่างนั้นหรือ
โอ้โหมันนักแต่งเพลงยังไงวะตั้งโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้เสียดายเว้ยเสียงแม่งไม่เข้า
ต่อไปตาตา
ไอ้เหี้ยถ้าเขียนพีทถ้าเขียนโก๊กไก่อะถูกแล้วเนี่ยเขียนหนังแต่งเพลง
จ้า
โอ้
นี่
เหี้ย
ต่อไปตาใครวาดวะเนี่ย ถ้าวาดเหรอ
จะจะคุณ ซี เค เค วาย นะฮะ
วาดวาดยังไงดีเนี่ย
อ๋ออ๋อใช่แน่ๆอ้าวไม่ใช่
เมื่อเมื่อกี้มันแอบดูของผมไปแล้วนะครับ
อ่า
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรวะ
ไม่รู้
ใครใครมันเขียนมังกูดวะ
<laughs> มะกรูดเหรอ
เราใส่
นี่นะครับสเต็ปการวาดของผมก็ประมาณนี้
อ๋อ ต้องใช่แน่ๆผมว่าต้องใช่เอาไม่ใช่
นี่
เนี่ย
อ๋อ อ๋อ อย่างเดียวตอบไม่ถูกสักอัน
นี่
อ๋อ <laughs> อ๋อนี่เลย
โอ้ยจริง
อ้าวแตงโมก็ไม่ใช่
ไม่
อ้าวมีคนเด้งนะฮะ ส้นตีนอะไรเนี่ย
นี่
มันคืออะไร แตงโมก็ไม่ใช่อ่ะ
นี่
แต
เดี๋ยว
แตงโมก็ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ
นี่ท่านผู้ชมมะ โคตรเท่เลยท่านผู้ชม
สับปะรดเปล่าวะ
อะไร
สับปะรดก็ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออย่างเนี้ย
ไป
มันคืออะไรอย่าง
ขาชั่วเลย
<laughs> ไม่บอกเว้ย
บอกดิมันมันหมดเวลาเร็ว
ส้มไง
ส้มเขียนไปแล้วมันมาถูก
เอาตะกี้ให้บอกมันบอกว่าคือส้มนี่
มันมาถูก
ส้มโอ
เขียนไปแล้วส้มโอก็มาถูก
มันคืออย่างไง
เอ้าเอาลืมลืมเลือกไอ้เนี่ยไม่
อ้าว
ลืมเลือกไม่
ไอ้ตะกี้ให้เลือกส้มนะว่า
ดูว่าเขาเขียนส้มส้มส้มเนี่ยพิษเห็นไหม
ไอ้ตะกี้มันเหมือนมี
โอ้
ส้มกับไอ
แบบนี้ว่า
เออ
ไม่ไม่ไม่
มันคืออะไรนี่
ทำยังไงว่าครูบา
โอ้ทีเล็กเนี่ยเลย
ครูบากู
ทีเล็ก อ้าวไม่ใช่ทีเล็กเหรอ
นี่
ไอ้ยา
ไก่ย่าง มันไก่ย่างยังไงวะ
เอ้ย
เขียว
เอ้า
อะไรอ่ะ
โหจะครึ่งแล้วไม่ไม่เมียไม่วาด แมลงเต่าทอง
ไม่อย่างวะเนี่ย
มันคืออ๋อ
นี่แน่เลย
ไม่ถูก
เอามาถูก
อ๋อ
หอยทากก็มาถูก
นี่
ไม่ไม่ใช่หอยทากไม่ใช่หอยทากอยู่บนบกตัวใหญ่ๆ
อยู่บนบกตัวใหญ่
มันเวลา มันจะกลมๆอ่ะเวลาเนี่ย
ๆอ๋อ
เวลามันพูดตัวมันจะกลมๆอ่ะเอ๊ะ
โอ้ยเหี้ยว่ะ
นี่
เออ
nice
อยู่บนบกตัวมันจะกลม
ตอนเวลามันเคลื่อนที่หรือเดินน่ะมันจะกิ่งไปด้วยกันหดตัวอยู่กลมๆแล้วก็กิ่งไป
แคนนอนบอล
จะค่ายเมน
เวลาฮีโร่
แคนนอนโบ
ๆคืออย่างไร
นี่
ตัวนิ่ม
อีตัวนิ่มๆโอ้ย
ตัวนิ่มไง
ตัวให้
เดี๋ยว ดู
ตัว
ตัวนิ่ม
ตัวแพงว่า
ไอ้เหี้ยตัวนิ่ม
กินเหมือนกัน
ไอ้กูบอกอยู่ว่ามันกุดตัวโอ้แม่ง
หาหมูจากอ่ะ
หาหานึกว่าแมงต้นเหม็นฮะเนี่ย
นี่อย่างนี้
มันตัวเชี่ยอะไรเนี่ยเอาน้ำลายไม่น้ำลายน้ำลาย
อันนี้
ข้างพัดเหี้ยข้าวผัด
มันคืออะไร
ไม่อันนี้น้ำจิ้มโว้ย
นี่
น้ำจิ้ม
ข้าวไม่ใช่เอา
นี่
อันนี้แน่นอนเฮ้ย
นี่
อ้าวมะม่วงก็ไม่ใช่เหรอ
แมงโก้
ดูในรูป อ๋อมันคือไส้
มันคืออย่างอ่ะวาดศิลปะเกสซีศิลปะเกสซีเลยเนี่ย
นี่
เกซี
เป็นแบบนี้
อย่างไม่
มี
โห
บางทีเล่นนักใจแล้วเหรอ
โห เห็นแล้วท่อป่ะ เห็นแล้วท่อป่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
เขียน
อะไรเนี่ย
<laughs> ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท้อกดหนึ่ง
นี่
มันคืออะไร มันคือส้นตีนนะเนี่ย
โอ้
เชอรี่ดอย
มันคืออย่างมันคืออย่าง
อย่างนี้
มันคืออย่าง
เดี๋ยว
นี่คืออะไรเนี่ย
โจลี่ดอย คืออะไรอะไก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ กินไม่ใช่
คล้ายๆเลย
เนี่ยปทีมมาแล้ว
ไอ้อย่างเนี้ยไกด์เมื่อกี้ตอบยังเมื่อกี้ตอบยัง
ง่ายง่าย
ไกด์เมื่อกี้คืออย่าง
เชอรี่ไง
เชอรี่
เชอรี่เหรอวะโอ้โห
เชอรี่กับกับกับพริกอ๋ออ๋อ
อันนี้ฮะฮูละอันนี้ฮะฮูละ
เชอรี่กับพริกเฮ้ย
ต้องว่าทุกวัน
นี่
ชับฮ่าฮ่า
อ่าฮ่าถูกเว้ย
ผมก็อันดับที่สองนะฮะ
ไงจริงไง
เชอรี่เชอรี่มันคือง่ายแล้วล่ะอีกอันหนึ่งคือ
ผม อันดับที่โหลเลยนะเนี่ย วาดอีกแล้วเหรอ
ไข่มันตอบแม่
นี่ นี่แหละ มันวาดยังไงวะเนี่ย
นี่นะฮะคุณ
มาไม่ใช้ไฟฟ้า
ซีเค วายก็ก็ก็ว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกันนั่นแหละ
เอ๊ะ
โครโมโซมโครโมโซมเจ็บกู
ใช่ใช่ใช่โครโมโซมเพิ่งเพิ่งได้เรียนมาเลยเนี่ยโครโมโซมแน่
โครโมโซมเนี่ยนะ
นี่
คน ใครคือคน
นี่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ๆโครโมโซมจริงด้วย
คือยังวะ
มันคือเอี้ยง
คืออะไรวะเนี่ย นี่
เอาไม่ใช่เหรอสกีก็ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อะไรอย่างวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
สองสามบีบี สองสามบีบีเจ๊
<laughs> สาวสามบีบีก็มาอะไรวะเนี่ย
ขนมปังปะวะ
ตัวอะไรเนี่ยปะลาวอีกับปากกานี่เหมือนกันเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
มัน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 เป็นอะไรอย่างขนมปังซัดหรืออะไร
ว่าเหี้ยนะเนี่ย
ฮะ
มันเป็นขนมปังซัดหรืออะไร
มันคือข้าว
นะ
ไม่มันเหมือนจะเข้ามันคือแบบ
พืชเหรอ
ข้าวอ่ะที่เขาเอาแบบไปทำอะไรอย่างแบบ เอาเหมือนแบบไม่ตองมาห่ออย่างพวกนั้นอ่ะ
โอ้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อย่างวะ
ข้าวต้มขาวควายหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
โอ้
อย่างวะ
ตอบทันอยู่ ตอบทันอยู่
อย่างวะ
อ้าวเขียนมาเขียนมาถูกเหรอมันคืออย่างอ่ะ
เขาเข้าติดติดกันเข้าติดติดกัน
เนี่ยครับติดติดกัน
ข้าวต้มมัดไง
เออ
ข้าวต้มมัดอ่ะ
ไอ้เฮีย
อ่ะก็ตอบของบ้านเราไม่ได้ข้าวต้มเขาควาย
ข้าวต้มเขาไว้ ข้าวต้มเขาไว้
Nice
อันนี้
นี่เดี๋ยวดูศิลปะเกรดสี่
อ๋อ เฮ้ยได้เหี้ย
อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ
อ๋อ
อันอันอันนี้คือถั่วถั่วถั่ว
เอา
อ้าวมีขนมถั่วแล้วเลย
แล้วไกลว่าแล้ว
ศิลปะสวยกันสวยกันเลย
เมื่อกี้แม่งเขียนเป็นไอ้ไถลอกกันน่ะโอ้มันสลายไปทำไมไม่งั้นถูกนะ
รู้ยังอ่ะ วาดลายข้างหลังมันด้วยดิ
ลายยังไงอ่ะ
เอาว่าเอาว่า
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
ข้างหลัง
เฮ้ยวาดตาด้วยวาดตาวาดตา
นี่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 
ฟันเหย็นๆมันอ่ะฟันเหย็นๆมันอ่ะ
เออฟันด้วย
เออฟันเย็นๆฟันเย็นๆสองสี่สองสี่
<laughs>
<laughs> อะไรเนี่ย
ประยูน
พยูน
อืม ห่างห่างกลมๆอ่ะกลม
ไปคือ
หมดเวลาตื้อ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 
ๆกระลอก
โอ้โอ้ ไอ้สัส มึงมาลาดมาให้มันใหญ่ๆไว้ไอ้เหี้ย
นี่ ดูซิบ้าง
อันนี้ไข่มาหูไปเจ้าคุยขี้ตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อาจจะมาวาดตรงๆแล้วกัน
มืออ่ะ ตาย สวรรคต
อีโมอีโม อีโมอีโม
อะไรคืออีโมวะ
เฮ้ยเหี้ย ไปไปเอ็ม
อีโมอีโม อีโมอีโม
ไอ้อย่างวะอ๋อ
มันคืออะไร
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ฮะ
อ้าวถูกเฉย
มันคืออะไรวะ เจ้าก็ขี้ตายอยู่อ่ะเนี่ย
ไปดูไปเอ็มไปดูไปเอ็ม
ฮะ
สีเขียวไว้ใจแตงอ่ะ
อ๋อ
คมคม
อ่าถูก
<laughs> ถูก
ครับครับบอกวาดมีดตรงๆมันง่ายไปไงเอาวาดแบบอีโมดีกว่า
โอ้โห อ้าวไม่ถูกเลย อ๋ออ๋ออ๋อ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ฮ่า ถูก
เชฟทำอะไรครับเชฟทำอะไร
เออ เชฟเขาทำกำลังทำอะไรฮะ เนี่ยเห็นไหมไฟแดงปุดปุดปุดด้วยน่ะ
อะไรครับฮัลโหล
หมอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเราก็แค่
ถูกว่าถูกว่าถูกว่า
ว่า
<laughs>
ถูกแล้วว่าถูกแล้วว่า
ทำอาหาร
ข้างล่างแม่งคืออย่างกับหูกระสู้อย่างหู
โอ้นี่ไงนี่ไง
ง่ายอ๋อ
นี่นะเขาบอกว่าง่ายนะฮะแต่ตัวเองที่โลนะฮะ
เดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวคิดกันมันหวานกันวะ
โอ้โหเป็นชั่วโมงอีกแล้ว อ๋ออะไรวะเนี่ย
อย่าบอกนะมีแค่นี้น่าใจนะ
เฮ้ยมันกึ่งแล้วนะ
เร็วไอ้เหี้ย
ต่อสิ
สิบหกนาทีแล้ววะ
เอ้า
เอาออกไปแล้วด้วย <laughs> ไม่ออก
หลุด
น่าจะ น่าจะเน็ตแบบนี้มั้ง
โอ้ นี่นะเราก็จะวาดตัวนี้นะฮะ
ตัวอะไรครับตัวอะไร
ปึ๊บ
อะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้ยพัง นั่นแหละอ่ะ
แค่นี้ก็รู้แล้วมั้งไอ้เหี้ย
ดำลึกลงไปเลยอะไรวะ
ปลาการ์ตูนนะฮะ แต่มีคนตอบป่านิโมนะ <laughs> นั่นตัวสีน้ำเงินเลยนะนะ
เออแล้วแล้วแล้ว
เหี้ย
ไอ้นั่นหรือเปล่าว่ามันชื่ออะไรนะ ไอ้อ๋อ
อะไรอะไออ๋อ อะไรวะไออ๋อ
อ้าวไม่ใช่เซนทอร์เหรอ
เหมือนกับลิงเดี๋ยวนี่
อ๋อ
เหมือนกับลิงแต่ไม่ใช่ลิง
ลิงมีกล้องลิงมีกล้อง
เฮ้ย
นี่ถูก
ทำไมทำมาถูกอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโกงมันหมอ ใจเกเรเหรอใจเกเร
เฮ้ยเขียน
เป็นลิงอีกสายพันธุ์นึงอ่ะมันจะมันจะเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ ชอบทุบอกอ่ะทุบอกทุบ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 
ถ้าเกือบถูกก็เนี่ย
ทุบอกทุบทุบทุบ
ก็อดซิลล่าไง
กอซิลล่าก็เฮียแล้วกอซิลล่ามันเป็น พิษไอ้สัตว์ประหลาด
กอริลล่าไอ้สัส กอริลล่า
โอ้
โอ้
กอซิลล่ามาจากไหนวะ
โอ้
กับบอกแล้ว
เอาหม้อ ค่ะ
เดี๋ยวพิมพ์ก็ติดลาวะ
เฮ้ยน่าจะอีกสามตา ชัยชนะจะเป็นของผมหรือไม่
เหี้ยมึงออยวิลล่าไอ้เหี้ย
มาทีมเลือดหลายรอบแล้วเหรอไอ้สัส
อืม
อยากกระจอกเลยเก้า
เอาละการวาดสุดเลท่อ อะไรวะเนี่ย เอาทำครัวไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ไม่ดูเนี่ยเนี่ยตรงเส้นเนี่ยเส้นผมเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอ้โหอ๋อต้องคิดว่าเป็นโอ้โหเส้นมาม่ามันคือเส้นมาม่ามันไม่ใช่เส้นผมมันเป็นเส้นมาม่า
เนี่ย เส้นผม
ไอ้แสนแม่ครัว
แม่ครัว
เอาไอ้
โอ้โหอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
แม่ครัวที่มีผมเป็นเส้นมาม่านะฮะ
<laughs>
ไม่ใช่เส้นมาม่าโว้ย
ไอ้เหี้ยครับรอบแม่ครัวบอกเกือบถูกป่อมึงไงไอ้เหี้ย
ทิ้งกับแม่ครัวป่ะ
เนี่ยมอยมีแม่เนี่ย
เอาไม่ว่าละ
เอ้าทำไมมันได้คืนเนี่ยมาหาเลยนี่
อ้าวเออ ยกเล็บ
อ่าตาคอย โอ้โห ใส่หัวก่อนแล้วก็เออ
นี่
มีนี่ด้วยปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
ไข่แมวเหรอ
อ๋อ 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 ใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ออกจะเหมือน
<laughs>
ออกจะเหมือนน่ะ เนี่ยโคตรเหมือนเลยเนี่ย
อันนี้แมงมันแมงแมงวันหรืออะไรวะตายวะน่ะ แมงวันหรืออะไรตายวะน่ะ
<laughs> เฮ้ยออกจะเหมือนเหมือนจัดๆเลยเนี่ย
<laughs>
เออ
เออ
ศิลปะสดสวย
เห็บหมา
<laughs> มันมาจะเฮฟหมา
เห็บหมาเลยอะ
มันมาจะเฮฟหมา
เห็บหมา
รูทิมอ่ะตอนรูทิมแล้วอ่ะ
นี่ อ๋อ
โอ้ใช่แน่ อ๋อไม่ถูกอ่ะอ๋อ
อารมณ์เซนพารากอนไหม
อ่าถูก คอยชนะเร็วฮ่าฮ่า I am number one
นี่ อะไรเนี่ย
กี่ยอดกี่ยอด
โอ้โหวาด
กี่ยอด
วาดโคตรชัดเนี่ยมาพูดได้เนี่ย เออคอย number one โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยอย่าลืมไปติดตามช่องเลยฮะ
ซีเกวะผม
โอเคไปละโอ้ผมที่หนึ่งนะไปละ